สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กันนะคะ เอาละค่ะ ก่อนที่จะเราจะเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ เรามาเต้นเพลงมดตัวน้อยตัวนิด มดตัวน้อยตัวนิด มดมีฤทธิ์น่าดู มาไวๆกันหน่อย มาไวๆกันหน่อย ยูฮูยูฮู ฉันเป็นมดขยัน ฉันเป็นมดขยัน มดทั้งนั้นยูฮู มาไวๆกันหน่อย มาไวๆกันหน่อย ยูฮูยูฮู เอาละค่ะ จบกันไปแล้วนะคะ มดตัวน้อยตัวนิดนะคะ เด็กๆอยากเป็นมดขยันนะคะ ต้องตั้งใจเรียนค่ะ เอาเปิดหนังสือวิทยาศาสตร์ได้เลยนะคะ วันนี้เราเปิดกันหน้าที่ สิบห้า กันเลยนะคะ อ้าว ฟังคำสั่งตรงนี้ก่อนนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนเครื่องหมายถูกนะคะ ภาพสิ่งที่ควรอยู่ในบ้านนะคะ เอาอะไรบ้างเอ่ยที่ควรอยู่ในบ้าน ดินสอใช่ไหมคะ อยู่ในบ้านไหมอ่าอยู่นะคะเอาตู้เย็นอยู่ในบ้านไหมคะ อยู่อ้าวคุณแม่เราอยู่ในบ้านหรือเปล่า เอาละค่ะ แล้วก็วัวเนี่ยอยู่ที่ไหนคะ อยู่ในบ้านไหมอ่าไม่อยู่ ก็ไม่ต้องขีดเครื่องหมายถูกนะคะอ่าธงชาติไทยอยู่ในบ้านไหม ไม่อยู่นะคะ อยู่นอกบ้านใช่ไหม เราก็ไม่ต้องเขียนเครื่องหมายถูกลงไปนะคะ เด็กๆคะ อย่าลืมนะคะ ระบายสีสวยๆด้วยนะคะ และเขียนเครื่องหมายถูกด้วยนะคะอ้าวเด็กๆ เขียนเครื่องหมายถูกมาดูในกระดานกันนะคะ เครื่องหมายถูกนักเรียนเขียนอย่างไรคะอ่าแล้วลากขึ้นไปใช่ไหมคะ เอาละค่ะนะคะ ฝึกเขียนด้วยนะคะ อยู่บ้านนะคะ ตั้งใจเรียนตั้งใจเขียนแล้วก็ฝึกอ่านตัวพยัญชนะนะคะ แล้วก็ฝึกเขียนด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ จับดินสอ นะคะ จับด้วย นกกระจิบใช่ไหมคะ จิบจิบจิบ นกกระจิบจับดินสอนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณพี่เด็กก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ